สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะพามาเที่ยวที่ อุทยานแห่งชาติ ตาดหมอกนะคะ
ตาดหมอก
เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าข้างบนมันมีอะไรบ้าง เพราะว่าเมื่อกี้โทรมาเขาบอกว่ามี จะมีน้ำตกด้วย แล้วก็มีลานกางเต็นท์นะคะ ที่มันมีทะเลหมอก แต่ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นแบบไหนนะคะ โทรมาคร่าวๆก็น่าจะมีวันนี้นะคะ ตอนนี้เรามาเดือนมกราคมนะคะ แต่ว่าอากาศก็กลางวันร้อนมากนะคะ เดี๋ยวไปลุ้นกันว่ากลางคืนจะนอนได้ไหมนะคะ ไปกันเลยค่ะ
นะครับ ตอนนี้มาถึงแล้วเขา ที่ด่านข้างหน้าเขาจะต้องดู ใบผ่านการฉีดวัคซีน
ขอเบอร์โทรหน่อยค่ะ ศูนย์แปดสาม
ครับ
สี่เก้าสี่ ห้าหก วัดอุณหภูมิให้หน่อยค่ะ
วัดอุณหภูมิ
เอามือสอดหน้านะคะ อันนี้ไม่เป็นไร มีมาแล้ว ไม่รู้
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงลานกางเต็นท์ของอุทยานนะคะ ลาน ชมดาวนะคะ เป็นลานลานแรกนะคะที่เข้ามาจาก จากศูนย์บริการนักท่องเที่ยวด้านหน้านะคะ ก็เข้ามาประมาณ ทางตรงสามกิโล แล้วก็เข้ามาเลี้ยวซ้ายมาอีกสองกิโล ตรงสองกิโลนั้นทางจะลำบากนิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่ไม่เยอะมากนะคะ ก็อ่าตอนมาตอนนี้นะคะ อากาศจะเห็นว่าแดดเยอะแดดแดดแรงนะคะ แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ร้อนนะคะ เพราะว่ามันจะมีลมอยู่ มันอากาศก็ถือว่าเย็นนะคะ ใช้ได้เลย แล้วก็ ตอนนี้นะคะ บรรยากาศด้านบนที่ชอบมากแล้วขึ้นมาแล้วว้าวเลยก็คือ อ่า
วิว
วิวโดยรอบค่ะ
สามร้อยหกสิบ
แบบสามร้อยหกสิบองศาเลยก็คือลงจากรถปุ๊บหันได้รอบรอบรอบทิศเลยนะคะ ว่าจะมีวิวหมดเลยนะคะ จะเป็นวิวท้องนากับวิว วิวเมืองวิวเมืองอะค่ะ จะเห็นเมืองกับเห็นภูเขาอีกด้านหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไปดูคร่าวๆนะคะว่าบรรยากาศเป็นแบบไหน เชิญค่ะ
นะครับ ตรงนี้จะเป็นทางขึ้นมา ก็มีวิว ฝั่งด้านนี้จะเป็นทุ่งนา เป็นเมือง นี่ครับ
นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นวิว
ตรงนี้ก็จะเป็นลานกลางเต็นท์ที่จอดรถตรงนี้ ต้องขนของไปนะครับ
เห็นตอนเช้าเนี่ยเขาบอกว่าข้างหน้าวิวเมื่อ เป็นทะเลหมอกนะคะ
อืม
แต่ว่าคืนนี้ก็ไม่รู้ว่า
ด้านหลังก็เป็นวิวภูเขา ส่วนอีกฝั่งเมื่อตะกี้ก็จะเป็นอีกวิวหนึ่ง
ด้านบนนี้นะคะก็จะมีบ้านพัก อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นห้องสองห้องนะคะ แล้วก็ใกล้ๆกับบ้านพักจะมี อ่าที่เช่าเต็นท์นะคะ ใครที่มาอาจจะไม่ได้เตรียมเต็นท์มาก็สามารถมาเช่าของอุทยานได้นะคะ แล้วก็ที่ชอบมากเลยก็คือ ดูน่ารักมากก็คือร้านสวัสดิการนะคะ ของอุทยานที่นี่ อยู่แบบกระจุกกระจิกนะคะ น่ารักมากเลย
ยัง ห้อง
เอาลังไว้เนอะ ลังเอาไว้เนอะ
ว่ากุ้ง
อ๋อ อันนี้เครื่องทุ่นแรงนะคะ ไม่เหนื่อย เลือกเราจริงๆลานเยอะนะคะ ลานที่กลางค่ะ ใกล้รถก็มีแต่ว่าเราเลือกที่มันอยู่ใต้ต้นไม้ มันจะร่มหน่อย อ่ะเดี๋ยวเราขอตัวไปกางเต็นท์ก่อนนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มกางเต็นท์แล้วนะคะ แต่ว่า ก็เริ่มใกล้เสร็จแล้ว อากาศยังร้อนอยู่นะคะ แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าไม่ต้องกลัวเลย ตอนกลาง ตอนกลางคืนหลังจากพระอาทิตย์ตกเนี่ยอากาศหนาวจะมาเลยนะคะ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ย อืม ไม่ได้มาแบบวางแผนหรือว่าแพลนอะไรมาเลย มาแบบ อืม พอดีว่าพาแฟนมาหาหมอแล้วก็ เห็นว่า จ่ายน้ำมันรถมาแล้วก็ลองลองเลยขึ้นมาฝั่งนี้ดูเผื่อว่าจะได้ยังพอมีอากาศหนาวให้สัมผัสอยู่ เพราะว่าเรามาปลายเดือนมกราแล้วค่ะ ก็เลยคิดว่าลองดู เผื่อว่า มัน work นะคะ มาถึงก็สำหรับวิวแล้วก็บรรยากาศถือว่า work นะคะ แต่ว่าเรื่องอากาศต้องรอลุ้นคืนนี้อีกทีนึงค่ะ
โอเค นี่เป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับ กำลังจะกินข้าวแล้ว <laughs> นี่ทริปนี้เรามีผู้ติดตามมาสองคน ก็คือคุณแม่ กับน้องสาวผมเอง กินใหญ่เลย โอเค ขอตัว ไปกินข้าวก่อนนะครับ นี่นะครับ เป็นบรรยากาศเช้าๆ ไม่มีหมอกนะครับวันนี้ มารอบนี้ไม่เจอหมอก ก็ มีคนมาถ่ายรูป เพื่อนสมาชิกก็ตื่นกันแล้วนะครับ แต่คุณครูของเรายังนอนอยู่ในเต็นท์เลย อากาศก็จะ ประมาณ ยี่สิบ องศาได้ครับ ไม่ถึงกับหนาว แต่ลม ทั้งคืนเลยลมพัด เบาๆ นอนหลับสบายเลยเมื่อคืน
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะเดินทางลงจากอุทยานแห่งชาติตาดหมอกแล้วนะคะ ก็เมื่อคืนนะคะ อากาศก็ประมาณ ยี่สิบ ต้นๆ ประมาณ ยี่สิบสอง น่าจะได้นะคะ อาจจะไม่ไม่ได้หนาวมากนะคะ แต่ก็ไม่ไม่ร้อนเพราะมันจะมีลมทั้งคืนเลยนะคะ แล้วก็ ตอนเช้านะคะ ที่เราบอกว่าจะมาลุ้นหมอกนะคะ ปรากฏว่าไม่ไม่มีหมอกแล้วนะคะ น่าจะเป็นเข้าสู่หน้าแล้งแบบเต็มรูปแบบแล้วนะคะ เพราะว่าแต่ว่าอากาศก็ตอนเช้ามันไม่ได้หนาว เอ้ยไม่ได้ร้อนนะคะ แล้วก็ไม่ได้หนาวด้วย ก็ปกติเลย แล้วก็ห้องน้ำนะคะ ไม่ได้ไปไม่ได้มีเวลาว่างไปถ่ายเลยนะคะ ห้องน้ำก็ถือว่าระดับพอใช้นะคะ จะมีที่ล้างจานแยกไว้ จะมีห้องอาบน้ำ อ่า ผู้หญิงจะมีห้องอาบน้ำใหญ่อยู่ห้องนึง นอกนั้นก็จะมีฝักบัวอยู่ในห้องอาบน้ำหมดเลยนะคะ ส่วนความสะอาดก็ถือว่าพอใช้ได้นะคะ เอ่อทีนี้นะคะ ทางขึ้นกับทางลงค่ะ เขาให้ขึ้นกับลงคนละทางกัน ทางขึ้นเมื่อวานนะคะ ที่ขึ้นมา พอเลยจากหน้า อ่า ศูนย์นักท่องเที่ยวด้านหน้านะคะ ก็จะเป็น ทางลาดปกติแต่ มันจะมีทางที่เราต้องเลี้ยวซ้ายมาประมาณสองกิโลอ่ะ จะเป็นทางฝุ่นนะคะ เป็นดิน ดินแดง แต่ก็รถเก๋งก็เห็นเขาขึ้นมาได้นะคะ รถเก๋งก็สามารถพาขึ้นมาได้นะคะ แต่มันอาจจะมีช่วง ช่วงที่เป็น ดิน ดินขรุขระนิดนึงนะคะ แต่ก็เห็นเขาขึ้นมาหลายคันเลยนะคะ อ่า ส่วนทางลงนะคะ ก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็น่าจะ น่าจะทางคล้ายๆกันนะคะ ดูจากไอ้ เส้นทางที่เขาลาดไว้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ฝากติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะเพจคุณครูพาเที่ยวแล้วก็ Facebook คุณครูพาเที่ยวนะคะ วันนี้ค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเราอยู่เพชรบูรณ์แล้วเราเดี๋ยวเราเราก็จะไปโซนนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะไปไหนบ้างนะคะบ๊ายบาย